สิ่งที่ควรรู้ก่อนติดตั้งโซลาร์เซลล์มีอิหยังบ้าง ลองมาฟังเบิ่ง ข้อที่หนึ่ง ตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าของบ้าน เบิ่งค่าไฟย้อนหลังประมาณ สามถึงหนึ่ง ปี เพื่อประเมินปริมาณการใช้ไฟในบ้านให้เหมาะสม สิช่วยให้สามารถเลือกขนาดโซลาร์เซลล์ให้พอดีกับความต้องการจริง บ่เกินความจำเป็นและบ่เสียเงินโดยใช่เหตุ ข้อที่สอง ตรวจสอบความแข็งแรงของหลังคาบ้าน หลังคาที่จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ต้องมีความแข็งแรง เพราะแต่ละแผ่นมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสอง กิโลกรัม และขนาดมาตรฐานอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งคูณสอง เมตร ต้องมั่นใจว่าหลังคารองรับน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย ข้อที่สาม ตรวจสอบทิศทางของหลังคา ควรเป็นหลังคาที่หันไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นที่รับแสงแดดได้เต็มมื้อ เพราะในประเทศไทยดวงอาทิตย์โคจรอ้อมมาทางทิศใต้ จึงเหมาะกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์มากที่สุด เพื่อให้แผงผลิตไฟฟ้าคุ้มสูงสุด ข้อที่สี่ ต้องเฮ็ดเรื่องขอติดตั้ง เมื่อวางแผนติดตั้ง ต้องดำเนินเรื่องกับการไฟฟ้าในพื้นที่เพื่อขออนุญาตเชื่อมต่อไฟฟ้า ซึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ดังนั้นควรวางแผนล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆ ข้อที่ห้า เลือกผู้ให้บริการติดตั้งที่เชื่อถือได้ อย่าเลือกเพียงเพราะว่าราคาถูก คนควรพิจารณาความน่าเชื่อถือ ความชำนาญ ประสบการณ์ และบริการหลังการขายอย่างรอบด้าน เพื่อความมั่นใจในคุณภาพและการดูแลในระยะยาว ข้อที่หก วิธีการดูแลรักษา แม้แผงโซลาร์เซลล์สิมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แต่การดูแลก็สำคัญ ควรทำความสะอาดแผงด้วยน้ำเปล่า และอุปกรณ์ที่บ่เฮ็ดให้เกิดรอยขีดข่วน เช่น ผ้านุ่มๆ ฟองน้ำ หรือว่าแปรงขนไนลอน ประมาณปีละ สี่ถึงห้า ครั้ง และตรวจสอบอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆอยู่เสมอ อันนี้ก็คือแบบว่าข้อมูลสำหรับคนที่แบบว่ากำลังคิดว่าสิติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ แต่ว่าข้อยก็เพิ่งจะรู้มื้อนี้คือกันว่า อ๋อ อั่น เวลาเราสิติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เราต้องขออนุญาตการไฟฟ้าก่อน นึกว่าในความเข้าใจของข้อยนะ ข้อยเข้าใจว่าอยาก อั่น อยากติดตั้งก็คือติดตั้งได้เลยบ่ต้องขออนุญาตผู้ใดจั่งซี้แหม เออ ข้อยเข้าจิต ข้อยเข้าใจแบบนี้มาตลอดเลยนะ หรือว่าอาจจะมีคนที่แบบว่าเข้าใจแบบข้อยหลายคนอยู่ก็ได้ อืม ข้อยก็เข้าใจจั่งซี้ตลอดนะว่า เออ เราแบบว่าเราอยากติดเราก็ติดได้เลยบ่ต้องไปขออนุญาตผู้ใดจั่งซี้แหม เพราะว่ามันเป็นบ้านของเราน่ะ เราบ่ได้ไปติดหม้อง อั่น สาธารณะจั่งซี้ เออ เป็นความรู้ใหม่สำหรับข้อย ก็ลองคิดลองพิจารณาเบิ่งว่า อั่น พี่น้องบ้านเรานี่อยากติดไฟ อั่น ไฟโซลาร์เซลล์ก็ลองพิจารณาค่าไฟเบิ่งว่า ค่าไฟของเรานี่มันหลาย มันน้อยหลายส่ำใด มันคุ้มค่ากับการติดโซลาร์เซลล์บ่ หรือว่าเราสิใช้ไฟฟ้าต่อไปจั่งซี้นะ ลองเบิ่ง